Yeah.
ก็เหมือน เคยทุกคนทุกท่านก็
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
สวัสดีครับ ผม วันนี้
My wrath, my blood boils over like,
ก็พามา อัปเดต ของ ทางรถไฟเหมือนเดิม
oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes.
ทุกท่าน
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
จุดที่ผมพามาอัปเดตจุดนี้ ก็ เป็นจุดของไอ้
So have you ever felt betrayed?
ตรงสะพานข้ามแม่น้ำยังนะทุกคน ว่า
Switches how you see things, realize something needs change.
เขาทำไปถึงไหนแล้ว จุดตรงนั้น แต่ตอนนี้การ เปลี่ยนแปลงก็คือเข้าหินมาลงเข้า
'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up.
ดินมาลงนะ ดิน หินเนี่ย หินแดงเนี่ย
'Cause enough is enough.
รองพื้นไปแล้วเขาก็เป็นทรายอีก
I'll take a face full of pavement just to make a statement.
กอง ทรายอีกนะ ตอน นี้ก็ลงหินทุบไปแล้ว ไง
I know there's no turning back.
รถก็วิ่งได้แล้วนะ
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it.
ไกลมาก
I know there's no turning back.
ก็เลยพามาอัปเดตทุกคนได้ชมกันดี
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back.
เขา ทราย ผมไม่ได้
I lose my shit, I go crazy when I'm mad.
เขาทราย ดินแดง
And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
แดงรอลง แล้วไง แล้วก็เอาทรายมาลงอีกทีนึง ทรายหรือเปล่าไม่ใช่ทรายทุกคน ดินท้องไร่ท้องนานี่ แหละ
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
เอามาลองทีนึง เขามาลองทีนึงเพราะทรายเขาลงไปแล้วไงข้างล่างอ่ะ ทางนี้ก็ทำอะไรอยู่ก็ ไม่รู้
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
ฝั่งหนึ่งของไอ้
I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue.
ทางรถไฟอ่ะทุกคน
Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heated up inside of me, blood so violently, thanks for trying me.
แม่ก็ ถมขึ้นเรื่อยๆ นะ โอ้โห
Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
ฟ้าร้องทุก คน คนก็หยุดเท่านี้ก่อนแล้วไปน้ำยังเขา นี่ไง ก็ทำงานหรือเปล่าคนแต่ฝั่งนี้ก็ทำอยู่อู้รอ อยู่
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad.
ก็ ดินลูกรังมาลงแล้ว เนี่ย ดินแดงแน่นตึกเลยทุก คนดินลูกรัง
And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
มันก็แน่นอยู่แล้ว นะมันมีทั้ง ดินเหนียวทั้งอะไร แล้วก็เอาทรายเอาดินไอ้ ดินท้องไร่ท้อง
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
นานะที่เห็น ก่อน เอาลงอีกทีนึงจะทับอีกทีนึง
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
เขาเร่งนะเร่งจริงๆทุกคนรดน้ำ นะแปลน้ำจากไหน แปลน้ำมาจากไอ้แม่น้ำยังทุกคน เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวผมจะพาลงเดินลงไปดูอีกแม่น้ำยังเหมือนเดิมทุกคนว่าเป็นยังไง น้ำขึ้นมากหรือเปล่าเพราะช่วงนี้มันฝนมันตกต่อกันนะ พามาอัปเดตทุกคน ก็ ช่วงนี้ก็จะมีคลิปวัดแทรกไปด้วยทุกคน เพราะว่า ทางรถไฟก็อย่างว่าทุกคน บางครั้งบางทีก็ อัปเดตก็ยังไม่ไปถึงไหนมาไหนทุกคนบางที แต่หลายจุดแต่เขาอัปเดตเขาก็ทำทุกวันน่ะ เหมือนกับโครงเขามาเลยนะทุกคนนะ โครงเขาวางอยู่นั่นน่ะ ไอ้โครงไอ้ อ๋อเขาเอาโครงมาลงแล้วทุกคน โครงไอ้ข้ามแม่น้ำยังอ่ะเห็นไหม โครงแม่น้ำยังเข้ามาแล้วนะคน อ่ะอ๋อโครงมาลงแล้วนะทุกคนนะ ขาวๆไอ้ข้างล่างอ่ะ โครงเขาเอามาลงแล้ว น่าจะประกอบตรงนี้หรือเปล่าชุดนี้หรือเปล่าหรือมาลงไว้ก่อน ชุดโครงเอาลงไว้เรียบร้อยแล้วทุกคน โครงของสะพานอ่ะ โครงของสะพานข้ามแม่น้ำยังเข้ามาลงแล้วทุกคน เอากองไว้เต็มหมดเลยนะขวางทางหมดเลยนะ ว่าต่อไอ้ของสะพานเขายังไม่ทำไปถึงไหนเขาทำอยู่ช่วงเดียวนะ ทำระยะจากต่อหม้อตัวนี้ไปนะ แต่น่าจะเอามาลงไว้แหละทุกคนนะ น่าจะลงไว้ เขาเอามาลงไว้ละ ก็เอาโครงมาไว้ตัวนี่มั้งตัวแรกทุกคน นี่โครงชุดแรกที่เขาทำที่จะขึ้น เนี่ย คิดว่านะทุกคนโอ้โหคุณ รอยน้ำมันเซาะ เนี่ยเห็นไหม มาดูตรงนี้คุณ น่ะ โครงเห็นไหม โครงก็มาแล้วไง เนี่ย โครงมาแล้วไหมนี่ก็ใส่ตัวนี้ไงเนี่ย เขาจะลองมาใส่ดูแล้วไง น่า จะประกอบตัวนี้อะไรโครงตัวนี้อ่ะเนี่ย เห็นไหมเขาเสร็จหมดแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ย แต่ทางมันยังไม่ตั้งนะ ข้างล่างนะ อ๋อชุดเก่าทุกคนชุดที่ทำอยู่ ไอ้ของบ้านป้องทุกคนเนี่ยผมจำได้นี่โฟร์แมนไอ้สีดำๆเนี่ย นั่นน่ะหมวกสีขาวสองคนน่ะ เป็นโฟร์แมนนะเนี่ย ผมจำได้อยู่ทุกคนที่ทำอยู่บ้านป้องสะพานไอ้ที่ผมไปถ่ายแต่ที่แรกอ่ะ นะ ก็มาทำแล้วไงเนี่ย ตรงนี้อ่ะเนี่ย เราก็จะยกไปไหนก็ไม่รู้ เรารถเคน กำลังจะ ยกขยับไปไหนก็ไม่รู้ยกของลงไหนก็ไม่รู้ นะกองไม่รู้นะเต็มหมดเลยนะทางก็ถึงทำเลยทางอีกฝั่งแม่น้ำยังนู่นอีกฝั่งหนึ่งนู่นนะ ทางนู้นนะ ไปดูข้างล่าง คน ยกอะไรเนาะ เขาจะยกโครงหรือเปล่า เขาจะยกโครงหรือเปล่า
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat.
นี่ไงโครง
I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets.
จะ ยกโครงขึ้นหรือเปล่า
And no, I never forget, so now you have a few debts.
ทุกคนเนี่ย เห็นไหม
That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate.
หย่อนลงไปนู่น แล้ว
I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
นี่นก เอาโครงเหล็กหรืออะไร
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel. I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced.
ยกของ ยกเหล็กขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
ไปใส่
นี่ครับแมคโครอยู่นี่นะครับ
ว่าไอ้
หานอนกกม่วง
เนี่ยเขาจะประกอบบ่เนี่ย
แม่ครับยกประกอบครับ
มือใด
น่าจะว่ามืออื่นกับมือฮื้อละ
บ่เอาคัดเจ้าเข้าให้ต่ออีก
เขาเฮ็ดไปทีละหม่อง
โอ้ที่ละหม่องไปเห็นบ่โอ้ไปที่ละหม่องว่าดี
อันนี้ก็14ตู้คอนเทนเนอร์เด้มาลง
นี่นะ
แม่น
โอ้
มาจากจีน
บ่ ไม่ได้ยินนะ
เหล็กจีนอีก
มันจะมาไหนเนาะ
ก็เหล็กบีบธรรมดานะแต่ว่าเขาพ่นสีกันสนิมเป็นกำมะไนซื่อ
โอ้ ที่นักเด้อบ่นี่
ตัวนี้หาตัวละหาตันกว่าเลยตัวใหญ่นี่
หาตันกว่าวะดิ ก็จะทำเป็นทีละช่วงก่อนทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสั่งมาตรงนี้เสร็จก็จะไปตัวอื่นไปเรื่อยเรื่อยทุกคน เนี่ย ทำไปเรื่อยเรื่อย นู่นเห็นไหมเขากองไว้อยู่นู่นน่ะคน ไปแม่น้ำยังนะ แบคโคก็ทำงานอยู่คันหนึ่ง โฟร์แมนเขาคนคุมงานคนเก่าทุกคนผมจำได้อยู่ใส่หมวกสาวของคนใส่หมวกสีขาวสองคนนั่นแหละที่ทำอยู่ไอ้ตอหม้อบ้านสะพานบ้านป้องทีแรกทุกคน ก็อะไรขึ้นนะ ไปนู่นนะ เอาอะไรลงเอาแผ่นนี้ลงอีกเหรอ
ไม่ครับจะเอาไอ้แผ่นนี้ไปวางตรงประตูแล้วก็ครับ
อ๋อเอาที่วางว่าลองเหล็กใช่ไหม ลองที่มันเหรอ
ไอ้แผ่นไอ้ชิ้นเล็กๆครับที่ประกอบด้วยไอ้บีม
อ๋อ เอาขนไปนู่นเหรอ
ครับไอเป็นน็อตเป็น ตัวเล็กๆแค่
อ๋อ
เอาไปเก็บฝั่งโน้นครับ
อ๋อ ไม่เคยเห็นไปทำอยู่บ้านป้องอยู่ ใช่ชุดนี้ไหมชุดนี้ไหมจำได้อยู่อ๋อจำโฟแค่สองคนได้ด้วยโอ้
ชิ้นนี้แหละ
อ๋อใช่ ย้ายไปตรงนี้แล้วใช่ไหม
ครับ
ทำหมดนี่เลยใช่ไหม
ครับ
ทำทั้งไอ้ข้ามสะพานยันหมดนี่เลยใช่ไหมอ๋อแล้วตรงไอ้นู้นล่ะบริษัทตรงบึงอะไรบึงอีก่ำหรือบึงขี้ก่ำอะไรเห็นไหมตรงฟากกันมานะ
ใช่ครับ มันคนละอันนั้นครับ
คนบริษัทใช่ไหม
ผมว่าคนบริษัทเหมือนกันแหละแต่ว่ามันคนละเจ้ากัน
อ๋อ คนละอ๋อคนละโฟร์แมนกัน
ใช่คนละโฟร์แมนคนละเมา
อ๋อ ที่พักที่ไหนเนี่ย
พักนี่เขาของครับ
เฝ้าของใช่ไหมเฝ้ากี่คนอยู่เนี่ย
อยู่นี่สอง
สองเหรออ๋อ บรรยากาศดีนะทั้งคืน
ใช่
เออดีนะบรรยากาศดี แต่ว่าแต่ห่วงอย่างเดียวคือเราไม่ทำไม่ทันนะน้ำยังเนี่ยมันจะขึ้นเลยนะ
ครับคุยอย่างเดียวครับ
เพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยช่วงเข้าในพรรษาการพรรษาน้ำมันจะขึ้นมาเรื่อย น้ำมันจะท่วม มันมีปีนึงท่วมหนักเลยนะท่วมแบบโอ้โหขึ้น มันน่ากลัวน่ะมันไปถึงนู่นแต่ก่อนที่จะไปทำทางรถไฟ
กลัวอย่างเดียวกลัวเก็บของไม่ทัน
ใช่ก็นั่นน่ะดิแต่เหล็กนี่คงจะไม่
แต่เล็กนี้ไม่ไปหรอกเล็กอะ
เหล็กคงจะไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าน้ำมันไหลมา
เก็บของไอ้พวกตู้ไอ้พวกไอ้นี่แหละ
อืม
วันนั้นก็โอ้โหมันขึ้นเห็นผมนอนอยู่นี่ตอนเช้าตื่นมาโอ้โห
เออ เออ น้ำมันขึ้นไวน้ำยังเพราะมันไหลมาจากไอ้เทือกเขาภูพานนั่นน่ะไหลจากภูพานทางสกลทางนู่นนะลงมานู่น
ผมก็คนสกลครับ
ใช่มัน ลงจากนู่น
สกลนคร
ใช่มันลงมาจากนู่นเพราะมันผ่านจากบัวขาวมากุจินารายณ์มา นี่เส้นเนี้ยแต่ว่าน้ำยังขึ้นน่ากลัวจริง น้ำมันขึ้นน่ากลัวแต่ว่าน้ำแห้งนี่โอ้ดูไม่ได้เลยง่ายๆเดินสบายเลย
ผมเห็นวันนั้นโอ้โหมันขึ้นแป๊บเดียว
เออใช่
ตื่นมาตอนเช้า
<laughs> อืมใช่เพราะว่ามันอย่างนั้นเนี่ยน้ำมันยัง อ๋อนอนนี่สองคนเหรอ แล้วทางฝั่งก็ทำอะไรอยู่อ่ะ ฝั่งยัง
ก็ผมดินเนี่ย
ถมดินขึ้นมาอีกใช่ไหม
เพราะว่าฝั่งนี้เขาไล่จาก
อืม ไล่ไป
ฝั่งนี้ไป
โอ้ไล่จากฝั่งนี้ไปอืม กี่วันเสร็จ กี่วันเสร็จ ครึ่งเดือนไหมครึ่งเดือนไหม เฉพาะนี่
ตอนนี้ก็
ประมาณครึ่งเดือน ถึงไหม หรือเกือบเดือน
เดือนกว่า
ประมาณเดือนเนาะ เพราะเคยไปถ่ายอยู่ไอ้บ้านป้องเห็นประมาณพอถ่าย3-4 เทียนก็ยังก็ไวนะเคยถ่าย
แต่ว่านี่ก็เพิ่มเติม
อ๋อเพิ่มโอ้จะไวอยู่แต่เพิ่มคนนะคือว่า
นี่คนยังน้อยอยู่
<laughs> คนยังน้อยอยู่ อืม คุยกับพนักงานคน นี่เดินอยู่ที่นี้เข้าไปเนี่ย โอ้โห คนเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เขาจะเอาเพจลงนี่ไงทุกคนเนี่ยพนักงานเนี่ย นะ เครนก็ standby อยู่นี่ รอของลงเนี่ย เห็นไหม นับของกัน โอ้นะเห็นไหมทุกคนไปอีกช่วงหนึ่งไงอีกช่วงหนึ่ง ก็ประมาณอีกเดือนหนึ่งนะ ก่อนมาเนี่ยเขาตั้งเหล็กไว้ตั้งโครงตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ รถโค3 คันเนี่ยคน แต่แม่น้ำยังนะเนี่ยจุดนู่นไปนู่นนะ เดี๋ยวค่อยใส่จุดนี้ก่อนนะก็ทำเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นโครงทีละโครงทีละโครงขึ้นทีละโครงทีละโครงก่อนทุกคน แล้วค่อยไปไง เดี๋ยวเข้านั้นลงอีกไงพนักงาน คนงานแล้วนะ ฝนก็กำลังตกทุกคนเลย เดินไปดูข้างล่างนี้คน ยกทีกระดกทีทุกคนเอ้ย รถเครนก็จะวิ่งอยู่ไง เครนกำลังยกของ ไม่จะยกมาทางนี้เปล่านะคนผมลงมาทางนี้ก่อนนะ มันเกะกะเขา อ่ะผมขอจบคลิปอยู่เท่านี้นะทุกคนทุกท่านฝากกดติดตามช่อง YouTube ป่าพลทองเคยด้วยสายผมชักดุมเจ้านะกองไว้ด้วยไงค่อยทำจุดนี้เสร็จก่อนนึง ก็ฝากกดติดตามฝากชมคลิปยาวด้วยขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube บ่าวพลทองก็เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะผมเอาขอจบคลิปอยู่เท่านี้ผมเอาสวัสดีนะครับผม